สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยจะมาพูดถึงกิจกรรมอีเวนต์นะคะที่กำลังจะมาในคืนนี้วันที่ 23 มีนาคมนี้ค่ะตอนช่วงประมาณเที่ยงคืน1นาทีนะจ๊ะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะคะด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันมีนะคะเป็นวงกลมสีแดงๆเลยทุกคนแล้วก็มีนะคะเป็นตัวเลขเนี่ยเวลานับถอยหลังด้วยนะจ๊ะก็คือจะมาในคืนนี้นั่นเองนะคะเป็นอีก7ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองตรงนี้เนี่ยเขามีเป็นคลิปหลุดออกมานะคะว่ามันจะมีอีเวนต์เนี่ยเข้ามานะคะมีเหตุการณ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะพี่โพนี่จะรวบรวมเอาข้อมูลมาบอกกันนะอันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลเนี่ยใน Twitter เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะมันจะเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่เปิดให้ดูนะจ๊ะมันจะเป็นน้องเบคอนแบบนี้นะคะแล้วเขาก็กำลังยืนมองมันเหมือนกับว่ามีจรวดนะคะยานเนี่ยมาจอดตรงนี้นั่นเองค่ะเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลยอ่ะเขาตัดฉากไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรานะคะมาดูอีกคลิปหนึ่งเลยเป็นข้อมูลจากใน Twitter นะอันนี้จะเป็นเบคอนนะคะเขามาเจอเป็นยานอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอันตะกีนะคะแล้วเขาเนี่ยกดเจ้ายานนี้นะคะทุกคนแล้วคือมันมีเหตุการณ์นะคะ ดูเหมือนว่ามีอะไรแปลกประหลาดเนี่ยเป็นสีแดงๆเลยซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นคลิปหลุดนะคะเป็นภาพหลุดออกมาที่มีคนเนี่ยเขาไปเจอนั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์จริงๆที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ถูก confirm นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถรู้ได้เนี่ยก็ในคืนนี้นั่นเองนะคะวันที่ 23 มีนาคมเวลาเที่ยงคืน1นาทีนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆนอกจากนี้เนี่ยเขายังมี emote นะคะที่มันเป็นภาพหลุดเนี่ยออกมานะคะเป็นแบบนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะเป็นแบบนี้เลย emote อันนี้นะคะทุกคนคือข้อมูลเนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่า emote อันนี้เนี่ยท่าทางนะคะมันเหมือนกับตอน Egg Hunt ปี 2018 เลยค่ะทุกคนคือเขาก็จะมีท่าทางแบบตอนที่หยิบไข่นะคะจะกระโดดแบบนี้นะคะลอยได้อะไรแบบนี้ท่านเพื่อนเหมือนกับว่าชัยโยหรืออะไรแบบนี้นะคะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งตรงนี้นะคะยังไม่ได้รับการยืนยันหรือ confirm นะคะแต่ว่าเป็นเพียงแค่ภาพหลุดเหตุการณ์หลุดออกมาเท่านั้นนะคะเพื่อนพี่โพนี่นะคะก็รวบรวมเข้ามาให้ดูเลยว่าเอ๊ะคนน่าจะสงสัยนะคะว่าไอ้เจ้าแดงๆนะคะที่พวกเราเนี่ยเห็นกันใน map ตรงนี้นะคะมันคืออะไรกันแน่โนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี้เลยน่าจะมีเป็นยานอวกาศนะคะมาลงจอดนั่นเองนะคะทุกคนยังไงเนี่ยก็มารอกันนะคะคืนนี้ได้เลยนะจ๊ะตอนเที่ยงคืน1นาทีวันที่23มีนาคมนี้นะคะพูดถึง emote อันนี้นะคะมาพูดต่อกันว่าตรงนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะคะว่า emote อันนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ Egg Hunt หรือเปล่าแต่ว่าชื่อของเขาเนี่ยมันก็ชื่อว่า Pick Up อะไรแบบนี้นะคะเหมือนหยิบขึ้นมาพี่พลนี้นะคะก็คาดเดาว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเก็บสะสมเหรียญตานะคะครบทั้งหมด100 map เลยเนี่ยเราจะได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่าของฟรีนะคะเขามีสูงสุดให้เราเก็บเนี่ยก็คือเป็นมงกุฎใช่ไหมใช้ทั้งหมด95 batch 95 เหรียญตานะคะแต่ว่าเจ้าตัว map นะคะเขามีสูงถึง100 map กันเลยอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบของรางวัลหรือเปล่าพี่โพนี่ก็คาดเดานะคะว่าเอ้ยใครที่เก็บครบ100 map นะคะ100 batch เหรียญตาเนี่ยก็อาจจะได้ของรางวัลฟรีอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าไม่ confirm นะเป็นการคาดเดาเฉยๆนะคะทุกคนส่วนอันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆเก็บไปแล้วเท่าไหร่เนี่ยด้านซ้ายล่างนะคะเขาจะขึ้นเลยว่าเราเนี่ยเก็บไปแล้วเท่าไหร่นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวพี่โพนี่จะมาทำเหรียญตาต่อนะคะอยากให้พี่โพนี่เนี่ยทำ map อะไรนะคะสอนทำ map อะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำสอนให้ดูกันนะจ๊ะก็สำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้เลยยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะมารอกัน ตอนเที่ยงคืนของวันนี้นะจ๊ะ เวลาเที่ยงคืน1นาที23 มีนาคมนี้ค่ะ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะคะรอพิเศษเนี่ยเดี๋ยวพี่โพนี่มาทำคลิปให้ดูกันต่อนะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ